ความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับผม วันนี้เราก็จะมาทำน้ำผลไม้สกัดแบบคนไม่มีความรู้เลยนะงั้นมาลองดูกันเลยครับ สูตรแรกนะครับผม Ginger Spritz มา
ใช้อะไรบ้างคะบอกมาเลย
โอเคนะครับผมก็ Ginger Spritz มีบีทรูทหนึ่งหัว
ขิงสด
ขิงสดจริงๆ ขิงสดเนี่ยใช้แค่หนึ่งเซนติเมตร
อ่า
แครอทเนี่ยแครอทเยอะสี่หัว แต่ผมว่าเดี๋ยวเราแบบว่าครึ่งหนึ่งของสูตรเขาก็ได้มั้งเพราะเราจะได้ไปลองใช้สูตรอื่นด้วย
อ่ะ
แอปเปิลเขียวสองลูก อ่าพาสลีย์หนึ่งถ้วย
อันนี้
ติต่างว่าช่อหนึ่งช่อ
ช่อใหญ่มากเลยนะ
แตงกวาแตงกวาครึ่งลูก อ่า ส้มหนึ่งลูก นี่เอาลูกนี้ก่อนเลย ดูทำท่าจะไปแล้ว แต่ผมว่าเดี๋ยวเราจะทอนสูตรลงมาเหลือแค่ครึ่งเดียวนะผม
นี่
คืน
เอาแอปเปิลขึ้นมา
อ่า แอปเปิลเขียว นี่คือทั้งหมดที่เราจะใส่ลงไปนะครับผม
อ่ะดูปุ่มหนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง
อ่า ปุ่มนะครับผม ตรงนี้ก็จะมี on ก็คือกดขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ กดขึ้นไปข้างบนปั๊บ แล้วถ้าสมมติมันเกิดติดขัดอะไรก็เราก็ reverse ได้ reverse เพื่อที่จะให้มันแบบว่ามันเคลียร์ตัวเองแล้วเราก็ค่อยบดใหม่
อันนี้
ลุยเลยนะอ่า
เราน่าจะอันนี้ผิดนะคะ
ใช่ใช่
ผิดอัน
อืม
อันนี้จะกรองแบบพวกฟองอากาศอะไรด้วย
มาแบบโง่โง่โง่เลยนะครับผม
แครอทสองหัวนี้ได้ประมาณร้อยมิลลิลิตรไหม
ช่วยลดอาการท้องอืดนะครับผมช่วยเรื่องการปวดไมเกรนป้องกันโรคมะเร็งนะครับต้านอนุมูลอิสระด้วยครับช่วยยกระดับน้ำตาลในเลือดช่วยลดลดลดระดับน้ำตาลในเลือดเลยยกระดับเลยนะ
อ่า ยกระดับให้มากกว่าเดิม
ช่วยลดปัญหาเรื่องกลิ่นปากได้นะโอ้โห
อืม
ดูกากกากก็ค่อนข้างแห้งเลยนะ
อืม
เดี๋ยวลองจับจับสิอืมค่อนข้างแห้งเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะผลลัพธ์นะเป็นไงกันอ่า กินกินขิงมาแต่ว่ากินบีทรูทก็แรงเหมือนกัน
อืม
เฮ้ยดีดีดี
มันหัวเล็ก
แต่สำหรับผมนะคือสูตรเนี้ยเอ้ยกลิ่นกลิ่นขิงผมว่าขิงอ่ะกำลังสวยเลย
อืม
แต่ว่าความแต่ว่าสูตรเนี้ยผมว่ามันออกโทนหวานแล้วก็ไม่ไม่มีเปรี้ยวอะไรมาตัดเลย แครอทก็หวาน
ไม่จริงๆแอปเปิลมันต้องเปรี้ยวไง
อ๋อเออใช่
แต่ทีนี้แอปเปิลเรามัน
เออแอป
ที่เราซื้อมาเราลองชิมแล้วมันไม่เปรี้ยว
แอปเปิลเรามันไม่ มันไม่เปรี้ยวไม่หวานไม่หอมก็คือง่ายๆว่ามันจืดนั่นเอง
อืม หรือว่าเราต้องไปซื้อแอปเปิลมาเพื่อสูตรที่แท้จริง <laughs> ไหน
จริงเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราลองมาดูว่า เราจะทำยังไงกับมันได้นะตอนตอนนี้อ่ะโบลองชิมไหม อืม
มันหวานอะ
หวานหวาน
ไม่ชอบ
มันเจี๊ยบเลยอะ
อืม
แต่ว่าก็หอมนะ เราก็หอมก็คือก็แบบพอพอได้อยู่ <laughs> หน้า หน้าคือแบบ ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลย
อืมไม่ได้หวานหอมด้วยอะมันหวานยังไงหวานชืดอะ
เอ้ยแต่ผมว่ามันก็ได้นะมันก็มันก็มีความหอมบีทรูทนะ นะงั้น สูตรนี้
ปัดทิ้ง
ไม่ผ่านปัดทิ้งไม่ work ครับก็คือต้องเลือก ที่ตัวผลไม้ให้ได้ก่อนเลยเดี๋ยวสูตรนี้เดี๋ยวผมกินเอง เราอย่าเพิ่งท้อหลังจากที่สูตรแรกเรา fail ไปเพราะว่าแอปเปิลเขียวของเราจืดมากนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะลองเอาสูตรที่ไม่ต้องใช้แอปเปิลเขียวก่อนนะครับจะเป็นสูตรเอ่อแครอทกับ celery ก็จะมีแค่นี้เลยนะลองดูแล้วกัน ผมว่าเดี๋ยวเราออกไปซื้อแอปเปิลเขียวดีกว่า
บอกว่าเดี๋ยวลองเอาแอปเปิลเขียวอย่างเดียวดีเนี่ยดูดิว่าน้ำแอปเปิลเขียวอย่างเดียวอะ มันเป็นไง
อืม อืมอืมเพราะว่ายังไงก็ ดูท่าจะใช้จริงไม่ไม่ได้ครับ ได้มาอยู่หน่อยหนึ่งนะครับผมก็ได้อยู่ที่ประมาณ เอ่อสองร้อยมิลลิลิตรเอ้ยได้อยู่ประมาณร้อยมิล
ร้อยห้าสิบประมาณ
อืม โอเค ลองดูเลย อ๋อมันก็รสชาติน้ำแครอทอะแต่ว่ามันก็จะมีกลิ่น celery ซึ่งก็หอมนะ อืม แต่โบนน่าจะไม่ค่อยชอบทรงทรงหวาน อันนี้มันก็จะหวาน
อืม
หวานน้ำแครอทเลยอะ อืม โอเค แต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าเดี๋ยว ผมจะไปหาซื้อแอปเปิลเขียวใหม่ เพราะว่าถ้าหากว่าสมมติเราไม่ไม่มีแอปเปิลเขียวซึ่งเป็นตัวหลักแล้วเนี่ย มันจะไม่สามารถไปต่อได้ เพราะแอปเปิลเขียวนี้มันมันไม่ใช่แอปแอปเปิลเขียวเดี๋ยวเราไปหาซื้อแอปเปิลเขียวกันใหม่ดีกว่า แต่ว่า ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะลองเอาแอปเปิลเขียวมาลองปั่นกินแบบเปล่าๆดูก่อนว่าแบบแอปเปิลเขียวแบบที่มันไม่ใช่แบบเนี้ยเปล่าๆมันจะเป็นไง เดี๋ยวเราจะมาลองดูในรูปแบบที่ว่าแอปเปิลเขียวอย่างเดียวสองลูก อ่า กับสูตรต่อไปแอปเปิลเขียวกับแอปเปิลนิวซีแลนด์ ซึ่งเมื่อวานก็ลองกินดูแล้วแอปเปิลนิวซีแลนด์ที่เขาว่ามันหอมนะ มันก็หอมขึ้นมาหน่อยอ่ะแต่ก็ไม่ได้หอมมากนะครับ ซึ่งก็ซื้อเจ้าเดียวเจ้าเจ้าเดียวกันเลยแหละ ซึ่งพลาด แล้วก็ อีก แอปเปิลเขียวกับแอปเปิลฟูจิ
แล้ว
รีกับแอปเปิลเขียว อ่าแอปเปิลเขียวปลอมกับแอปเปิลเขียวปลอมนะครับผม
แอปเปิลเขียว <laughs> ทำไมมันเป็นสีส้มคะคุณเปิ้ล
มันพาเพื่อนมาด้วยครับ
แอปเปิลจริงๆเหรอ
แอปเปิลเขียวที่มีส่วนผสมของ แครอทแต่ว่าแยกแยะได้นะ เฮ้ยมันมีความเปรี้ยวนะ
อืม
เฮ้ยจริงๆมันก็แบบแอบแอบแอบมีความเปรี้ยวอยู่นะ
เอ้ยอันนี้อร่อย
เออเฮ้ยเปล่าเปล่าๆก็ก็ได้นะ
อันนี้อร่อยกว่าไอ้สองสูตรที่ผ่านมาสรุปก็คือไม่ต้องเอาไปผสมอะไรอย่างอื่น
<laughs> เออจริงๆ
อืม
โอเคแอปเปิลเขียวปลอมเนี่ยถ้าเอามาคั้นเนี่ยก็ก็
แต่อันนี้มันมีความแครอทอยู่ด้วยนะ
อ่าอ่าแต่คือผมแยกแยกแยะออกว่าอันนี้มันมีกลิ่น แครอทอยู่ แต่ว่าก็คือตัวกลิ่นแอปเปิลน่ะก็ หอมประมาณนึง <laughs> หอมประมาณนึงก็ไม่ได้หอมหอมมาก ไอ้ยตัวมันก็เป็น
อันนี้อันนี้ดี
อะไรที่ ได้ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะสูตรต่อไปเลย
อ่ะ แอปเปิลเขียวปลอมกับ แอปเปิลนิวซีแลนด์
มาโบหั่นให้มั้งไหม ไม่ไม่เอา
เอามา ได้ได้ผมหั่นเองได้แต่เดี๋ยวจะลองแบบไม่ต้องเอาเม็ดออกดูบ้าง
เดี๋ยวเครื่องจะติดหรือเปล่า
ไม่นะ เม็ดมันแบบนิดเดียว คือถ้าหากมันแบบว่าเออแบบ
แต่เครื่องที่เราไปลองอ่ะคูวิ่งอะไรอ่ะเขาก็ใส่ไปทั้งลูกเลยนะ
อืมใช่
ใส่แบบทุกอย่างคือไม่หั่นอะไรเลยอ่ะอันนั้นอ่ะ
อืม แต่อันนั้นเครื่องละสามสามหมื่น
แต่พูดถึงความเสียเวลามันก็เสียเวลาอยู่นะ หมายถึงว่าถ้าแบบถ้าทำขายถ้าต้องการความไวอะนะ
อืม อืม
แต่ถ้าทำกินเองก็สามารถแบบนี้ได้
อืม เรื่อย
ชิวๆ แต่ถ้าต้องการความไวอย่างเงี้ยเราแบบล้างล้างล้างอะไรเงี้ยเราก็หยิบลงไปทั้งหัวไม่ต้องมาหั่น
ๆอืม
แครอทก็แบบวันนั้นแครอทเขาก็ไม่ได้หั่นเนาะเขาก็ใส่ลงไปทั้งอย่างนี้เลยอะ
อืม อืม ซึ่งของเก่า
เอาน้ำล้างสักหน่อยไหมล่ะน้ำเปล่านั่นอะ
ซึ่งของเก่าคือแอปเปิล เทนะลงไปเหรอ่
ใช ไม่แต่ไม่ต้องเยอะพอแล้วพี่เบิร์นก็เปิดจุกให้มันออก
โอเค อ๋อมันก็ล้างได้ประมาณประมาณหนึ่งเลยนะ โอเคนะครับผมสูตร แอปเปิล
เขียวและแดง
นิวแอปเปิลนิวซีแลนด์กับแอปเปิลเขียว นะครับผม
อ่าฟองออกมา
อืมใช่คือถ้าหากว่าปิดเปิดฝาไว้มันจะเป็นฟองนะครับผม อืม
อืม
แอปเปิลสองลูก ได้ความหอมของแอปเปิลนิวซีแลนด์ขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วก็ ความเปรี้ยวลดลงครับ แต่ว่าก็หวานนะ อืมก็หวานอมอมเปรี้ยวแต่แอบมีกลิ่นของแอปเปิลเขียวอยู่ อ่ะ เป็นไง
ดีกว่าสองสูตรแรก
<laughs>
ชิมคำใหญ่แท้ มาอีกครึ่งหนึ่งมา ก็ไม่ขี้เหร่นะ
เหรอ ผมว่าไม่ค่อยดีอ่ะ
แต่โบไม่ชอบแอปเปิลฟูจิ เคยเจอที่มันเลวร้ายกว่านี้
อ๋อเหรอ
ก็เลยไม่ชอบ
อืม เฮ้ยแต่มันมันเปรี้ยวมันเปรี้ยวกว่า เมื่อกี้เปรี้ยวกว่าแอปเปิลนิวนิวซีแลนด์
อืม
อืม
เพราะว่าฟูจิมันมีความเปรี้ยวมันไม่หวานใช่ไหม
อืม แอปเปิลนิวซีแลนด์จะหวานนำเยอะ
อันไหนอร่อยกว่า
ๆอืม
อันไหนอร่อยกว่า
ผมว่าอันนี้นะ คืออันนี้มันแบบว่ามันหวานอมเปรี้ยวแต่ว่าทั้งหวานทั้งเปรี้ยวอ่ะมันมาในปริมาณที่สูสีกันอ่ะ
อันนี้ได้
เออ สูสีกัน ทั้งหวานทั้งเปรี้ยวอย่างลงตัวอันนี้นะ มา กินกัน <laughs> น้ำตาล <laughs> ฟูจิกับแอปเปิลเขียวแล้วก็แอปเปิลเขียวกับแอปเปิลเขียว
อืม
อืม ลองดูว่าสองอันเนี้ย อันไหนมัน work กว่า ต่อไปนะครับผม Apple Envy กับ Apple เขียวนะครับผม
เริ่มรกแล้วนะคะครัวของเราเริ่มรกแล้ว
ผ่าตัดเรียบร้อย <laughs> มา
สีเริ่มแบบมีความเขียวขึ้นมาบ้างจากตอนแรกติด ติดแครอทส้ม
อืม ผมว่าอันเนี้ยโดดเด่นด้านความหอม
อืมมีเอนวี
ผม ใช่ผมว่าอันเนี้ยคือโดดเด่นด้านความหอมเลยแต่ว่า เปรี้ยวน้อยไปนิดนึงแต่ว่าหวานหวานนำหอมกับหวานนำแต่ว่ามีเปรี้ยว
งั้นใส่มะนาวไหมสูตรนี้แบบใส่มะนาว หรือไม่ก็คือสูตรนี้กับแอปเปิลเปรี้ยวจริงๆ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ก็คือแอปเปิลเอนวี่กับแอปเปิลเขียวแบบ
ของแท้
ของของดีอ่ะ <laughs> อ่ะ ชิมมั่ง
แต่ก็เปรี้ยวนะแต่ ไม่ได้เปรี้ยวนำมาก
อืมได้อร่อยสุดใน
<laughs>
ในสี่สูตรใช่ไหม
เออ ใช่ใช่
เปรี้ยวไม่ไม่ได้ไม่ได้มันเออแต่มันความละมุนมัน ไอ้นี่กว่าสูตรอื่นอะ
ใช่ใช่คือความหอมมันหอมหอมนำอ่ะ หอมนำเลยเนี่ย ที่ผมเคยกินแอปเปิลเขียวอ่ะคือแบบ เปรี้ยวเลยแบบแบบ
จี๊ดจ๊าดอ่ะ
เออจี๊ดจ๊าด แต่ตอนเนี้ยแบบ ผมชักเริ่มแบบว่าน้ำตาลเกินละ
เมา ตอนนี้คือเมาแล้ว
<laughs> ใช่ เมาน้ำน้ำตาลเนี่ยแต่ผมว่าตอนเนี้ยนะเรา เราต้องพักการกินน้ำตาลก่อนนะ <laughs> ไม่ไหวเลย
เอาน้ำ
รู้สึกมึน เปลี่ยนมือบ้าง แครอท เดี๋ยว
อืม
สูตรนี้ไม่ไม่มีแคแครอทนี่
อ่าตายละแล้วหั่นแครอทมา ไปดูสูตรไหน อ่ะเก็บไปก่อนเดี๋ยวหยิบผิดอีก
โอเคต่อไป แอปเปิลเขียวไหม
ต้นเขียว
ร้อยมิลลิลิตร
ดีนะแต่ว่าขาดเปรี้ยวไปหน่อย
อ๋อเหรอ อืมเพราะว่า สับปะรดมันแบบว่า
เออถ้าสับปะรดเปรี้ยวน่าจะโอเคอะ
สับ เออ เอาละขิงอะ
ขิงไม่ค่อยออก
น้อยไปไหม เออ
มันดีตรงขิงไม่ค่อยออกไง
เอ้ยขิงออกดี
อืม
สุขภาพอืม ดี
ใช่
ดีเลยอ่ะ
อืม
ดีเลยอ่ะอันเนี้ยสูตรเราพลาดตรง
สับปะรด
สับปะรดอะ ซึ่งจริงๆผมว่าอัตราส่วนเนี้ยดี
อืม
จริงๆอัตราส่วนเนี้ยดีเลยที่เราทำพลาดเนี่ย
อ่ะจดใหม่
อืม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 ไอ้ยสูตรนี้ได้เลยสูตรนี้ได้เลย สับปะรดก็ต้องแบบสับปะรดแบบว่าค่อนข้างเปรี้ยวหน่อย เพราะอันนี้สุกเกินไป
ต่อไปเราจะเป็นสูตร Spicy Burn นะคะอันนี้
อืม
แต่ว่าในสูตรเขาให้ใช้เลมอนแต่ว่าเราจะปรับนิดหน่อยเพราะว่า ไม่มีเลมอนนะคะเราจะใช้มะนาวแทนทุกอย่างเราจะปรับลงประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ
อืม
ดูซิจะกินกันได้ไหมสูตรนี้ อ่ะสีเขาสวยอยู่ โอ้ <laughs> ทำไมมันเป็นยังไงครับ
จะว่าดีก็ดี
จะว่าไม่ดี
นั้นก็ใช่ อ้าว
เซลเลอรี่สับปะรด ขิง และแตงโม ใช้ช้อนตักเฉพาะเนื้อลงไป
ชึบ ผมว่า ประมาณนี้ไหม งานหนึ่งแว่น สองแว่น สวยงาม เป็นหรือเปล่า ลองมือนะ
ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องชิมแตงโมก่อน
เป็นไงใช้ได้ไหมอร่อยไหม
หวานมาก
อืม อาจจะดีก็ได้
ดูมีนี้เนื้อเยอะๆยังไงมันนะ
แต่ว่านี้ลืมแบบว่าวางตัวกรองด้วยแหละ
เออใช่ เปรี้ยว
เปรี้ยวจากอะไร
passion fruit มั้ง
อืม เป็นไง
ไม่ใช่รสชาติอร่อย มันมันกินได้อะกินกินง่ายกว่าไอ้นั่น
ไม่ใช่รส กินง่ายกว่า
กินโบอะกินได้แต่ว่าอืม
พริก <laughs> อ๋อเหรอ
ใช่เออแต่ยังมีกลิ่นพริกอยู่เลยอ่ะ
เออ
ยังเผ็ดอยู่เลยอ่ะ
อืมอืม ควรต้องตัด <laughs> ตัดเมนูพริกออกแหละ
พริกยังอยู่ร้อนอยู่เลยอ่ะ แต่อันเนี้ยกินก็กินได้นะแต่ว่าคนทั่วไปไม่น่าจะชอบอ่ะ
เออ อืม